เฌอเอมชี้แจงหลังไม่ขอดูดวงเพราะนับถือคริสต์ เฌอเอมชี้แจงหลังปฏิเสธดูดวงต่อหน้าณวัฒน์กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์สำหรับเวทีประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 หลังจากเฌอเอม มิสแกรนด์ลำพูนได้ปฏิเสธไม่เข้าร่วมกิจกรรมดูดวงของกองประกวดต่อหน้าณวัฒน์ อิสระไกรศีลโดยให้เหตุผลว่าตนนับถือคริสต์ทำให้บอสณวัฒน์ต้องตักเตือนและสอนไป แต่นั่นทำให้เฌอเอมร้องไห้และขอคืนไมค์เพื่อให้มิสแกรนด์คนอื่นขึ้นมาจับฉลากดูดวงต่อ ซึ่งงานนี้ก็ส่งผลให้โซเชียลร้อนระอุที่ทั้งโจมตีฝั่งณวัฒน์ไม่เคารพการนับถือของคนอื่นในขณะที่เฌอเอมก็โดนดราม่าไปด้วยเธอนั้นคือดูดวงในอดีตและยังได้ขุดคุยต่างๆนานาจนเจ้าตัวออกมาขอชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าก่อนอื่นเลยเอมจะเก็บคำสั่งสอนของบอสไปปรับปรุงตนเองเพราะทราบว่าบอสหวังดีจริงๆจึงได้แนะนำเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสอธิบายให้บอสเข้าใจเนื่องจากเอมเคารพคำพูดของบอสที่อยากให้เอมตั้งใจฟังและคิดตาม 1. สตาฟบางส่วนทางกองและแอดมินด้อมทราบอยู่แล้วว่าเอมเป็นคริสต์ที่ไม่ดูดวงวันนี้แอดมินหลังเข้างานประจำทั้งหมดเอมและแอดมินบางคนไม่สามารถพกโทรศัพท์ได้จึงไม่ได้เห็นกิจกรรมในทันทีแต่เอมรีบแจ้งให้ระงับโหวตในทันทีที่ทราบในช่วงเช้าที่ประกาศกิจกรรมยังมีบางคนเบรกกันอยู่ว่าจะไม่ให้เปิดโดเนทเนื่องจากหลายคนก็ทราบว่าเอมไม่สะดวกใจแต่บางส่วนก็มองว่าเป็นการแสดงพลังของด้อมให้เห็นมากกว่าเอมขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยช่วยเหลืออยู่เสมออะไรที่เกิดขึ้นแล้วเอมจะรับและเป็นบทเรียนแน่นอนค่ะ 2. ก่อนที่จะไลฟ์เอมก็แจ้งทีมงานมองไป2ครั้งแล้วว่าไม่สามารถดูดวงได้แต่ก็คาดว่าจะมีทางออกอื่นเช่นขอให้คนอื่นถามคำถามเกี่ยวกับตัวเอมแทนเพราะเอมรู้ว่าทุกคนที่โหวตคงอยากจะทราบหรือไม่อย่างนั้นก็จะขอพูดคุยสักเล็กน้อยกับพี่แพมเอมต้องขอโทษทุกคนจริงๆค่ะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น 3. เรื่องที่เชียงใหม่เอมเข้าร่วมกิจกรรมที่หลายฝ่ายมองว่าเหมาะสมค่ะเพียงแค่ไม่ได้ประกอบพิธีในฐานะศาสนิกชนและไม่เคยประกอบพิธีกรรมของศาสนาอื่นเลยกระทั่งเคาะดอกบัวขอพรเอมก็ไม่เคยทำถึงอย่างนั้นเอมก็ชื่นชมศรัทธาของเพื่อนมนุษย์มาโดยตลอด 4. เอมต่อสู้เพื่อชนพื้นเมืองคนชายขอบและคนที่ไม่ได้อยู่ในศาสนามาตั้งแต่ต้นแล้วตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนาและความเชื่อเอมขอยอมรับทุกการตัดสินใจขององค์กรที่มีต่อความเชื่อของเอมเนื่องจากเอมทราบว่าเงื่อนไขที่ต่างกันจะได้ผลพันธ์ที่ต่างกัน 5. เอมจึงแจ้งกองไปตามตรงว่าเอมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรได้ แต่เอมจะไม่สามารถตักบาตรเองได้ เอมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เหมาะสมหรือไม่ เพราะยังไม่มีเพื่อนๆเป็นพุทธศาสนิกชนอีกหลายคนที่อยากทำในสิ่งที่พวกเขาศรัทธากองจึงเลือกคนอื่นไปแทน 6 คน เอมเคยดูดวงกับพี่แพมครั้งหนึ่ง ปี 2020 ซึ่งเอมไม่ได้สมัครใจ แต่ก็เลือกทำเพื่อให้ทุกฝ่ายประนีประนอมกันได้ เอมรู้สึกไม่ดีกับการตัดสินใจของตัวเอง จึงไม่ได้แตะทาโร่อีกเลย ตั้งแต่ตอนนั้น 7. บทสนทนาที่หัวหิน จะต้องเล่ายาวสักหน่อย เพราะเป็นเหตุการณ์เฉพาะ คุยกับทีมงานคนหนึ่งแบบสบายๆว่า เอมต้องลงไปตักบาตรไหม เอมไม่ใช่คนพุทธ เราน่าจะไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวของศาสนาอื่นบ้างนะ เราไม่ได้รู้ประเพณีของคนกลุ่มอื่นเลย แล้วเอมก็ลงไปดูเพื่อนๆใส่บาตร 8. ต่อมาที่โต๊ะกินข้าว เอมคุยกับน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นคาทอลิกในเรื่องการปฏิบัติตน น้องเองก็นับถือศาสนาสองศาสนา ซึ่งเราสนใจมุมมองของเขา ก็เลยคุยต่อว่าจนถึงความเชื่อต่างนิกาย และสร้างกางเขนของแต่ละนิกาย 9. อย่างที่ทราบว่ากางเขนแต่ละแบบไม่เหมือนกัน มันเป็นเครื่องแสดงให้เราเห็นว่าอยู่นิกายไหน เอมคุยกับน้องในแง่ของศิลปะ เนื่องจากเอมสะสมโรซารีก่อนและเคยเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ตะวันตกมาด้วยเลยค่อนข้างชื่นชอบงานศิลปะของคาทอลิกเป็นพิเศษ ตอนนั้นเอมถามน้องว่าหากพระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในรูปเคารพ แล้วเราจะมองกางเขนหลากหลายแบบเป็นเพียงเครื่องประดับที่สวยงาม แตกต่างกันได้ไหม เพราะอีกฟังก์ชันหนึ่งของกางเขนคือใช้แสดงว่าตัวเราเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้า เอ็ด เมื่อร่วมพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆ ที่จะไม่ทำให้คนรอบข้างเกิดคำถาม หรือกระอักกระอ่วนใจกับการยืนสำรวมของเรา และยังแสดงให้เห็นว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้ในพื้นที่ทางความเชื่อได้ เป็นเหตุผลที่เอมสวมกางเขนที่มีสไตล์เข้ากับชุดในเช้าวันนั้น ตรงนี้เอมคุยกับน้องแบบหยอกล้อกัน มีขำมีซีเรียส มีงงๆ และแลกเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ รวมถึงมีเรื่องที่มีคนไม่ใช่คริสต์อาจจะไม่เข้าใจด้วย จึงมีการลือออกไปในลักษณะนั้น ซึ่งคนที่ร่วมโต๊ะท่านหนึ่ง คือคนที่ไม่หวังดีต่อเอม 12. เอมมีภาพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์2รูป แต่ความจริงแล้ว เอมไหว้เพื่อแสดงความเคารพต่ออนุสรณ์ของคนที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์เท่านั้น 1. คือพระบรมอัฐิของในหลวงรัชกาลที่ 8 ซึ่งเชื่อกันว่าถูกเก็บรักษาไว้ณวัดสะเกษ2คืออนุสาวรีย์พระแม่จามเทวี ที่เป็นปูชนียบุคคลของชาวลำพูน สุดท้ายนี้เอมขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และทุกคนที่แสดงความคิดเห็นความหวังดี และขออภัยอีกครั้งจริงๆค่ะ เอมอยากขอความร่วมมือทุกคนไม่พาดพิงถึงบอสและองค์กรมิสแกรนด์ด้วยนะคะ